บ้านคนรวยคนหนึ่งฮะเศรษฐีคนหนึ่งฮะ
ซื้อเข้าไป
<laughs> นะครับพอดีมีพระเยอะครับ
ธรรมดาธรรมดา
เดี๋ยวผมลองดูนะจริงๆแล้วเมื่อกี้ถามข้อมูลจากเฮียเขาแล้วเฮียบอกว่าเจ้าของคนแรกเลยเหมือนกับเป็นร้านทองอะแล้วรับจำนำไว้ นะครับรับจำนำไว้ก็เลยมีพระ
ร้านทองเรานะเปิดก่อนเยาวราชนะ
โอ้โหกี่ปีแล้วครับ
พ่อถ้าพ่ออยู่ตอนนี้ร้อยยี่สิบกว่า
<laughs> เนี่ยพอผมฟังข้อมูลนะแต่เจ๊บอกให้เจ๊เขาถ่ายมาเจ๊บอกว่า ไม่เป็นไรเธอมาดูเหอะผมบอกเจ๊ถ่ายมาก่อนเธอมาดูเหอะ
นี่เอานี่เอามาจัดให้ แค่กระติ๋วนึงยังมีอีกเยอะเหนื่อยครับ
เอาหยิบลงมาสิหยิบไม่ต้องจับไม่ต้องจับมาเดี๋ยวผมเลือกเอง
ทำไม่ไหว โอเคโอเคเดี๋ยวนี่ด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊
เออเอานี่ไปก่อนเลย
เอาลงมาเดี๋ยวผมเลือกเองเดี๋ยวผมเลือกเองได้เดี๋ยวตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมไล่ดูก่อน คือตอนนี้พิมพ์พระเขาไม่ถูกเลยอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยแท้แท้แต่ไม่เล่นกันเนี่ยอย่างเงี้ยแท้ไม่มีราคา
แพ้แยกออกมาหน่อยเด็ก
โอ้โหจะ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 เยอะเลยสิ
เหรอ
ใช่ครับ แต่ผมเอาที่เล่นกันก่อนดีกว่า
เออเออเออ
เดี๋ยวลองลุ้นดูฮะว่า นี่อย่างเงี้ยโอ้โห กรอบเก่าโบราณโบราณเลยฮะเนี่ยแท้แน่แต่ต้องดูว่าแต่เบื้องต้น เบื้องต้นดูแล้วไม่น่าจะตรงพิมพ์นะผมแยกมาก่อน นี่ไม่เล่นเลย คือพระเขาแบบเหมือน สไตล์แบบเป็นพระแบบ งาน ไม่ได้เก่าอ่ะทำไม่ได้เก่าในที่หมายถึงว่าไม่ใช่รุ่นที่เขาเล่นกันเขาเหมือนกับว่าก๊อปปี้อ่ะพูดตรงๆเลยก๊อปปี้อ่ะเลียนแบบมาอันนี้ไม่มีราคาเลย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้แท้นะ นี่แท้แต่ถูกนะผมเลือกไว้ก่อน นี่วัดโพธินิมิตนี่ผมบวชวันนี้ เนี่ยถ้าเป็นเหรียญส่วนใหญ่จะแท้นะเพราะว่า อันนี้เก๊ นี่ก็เก๊
เอาหน่อย
โอ้โห
มี
ไหวไหมไหวไหมโอเคมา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 
ไม่ไหวเหนื่อยไม่เอาเหนื่อย
ไม่เอามามาเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้เนี่ยผมดูเสร็จแล้วแต่ตรงเนี้ย
ยังมีอีก ยังมีอีก เดี๋ยวฉันจะดูอันนี้ มันเป็นเหรียญทองคำด้วยนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมดูว่าอันไหนมีราคาผมเลือกให้ก่อน
เออเออ
อันไหนสงสัยผมแยกไว้ก่อน นี่แท้นี่ผมแยกไว้
อ๋อฐานนู้นดูแล้วเหรอ
นี่ดูเสร็จหมดแล้วอันนี้ทองคำใช่ไหม
ทองคำเอาไหม
ไม่เล่น
รอห้า
รุ่นนี้
ห้องเต้
คนปลุกเสกลาสิกขามีเมีย
ใครวะ
เนี่ยวัดเนี่ย
ไอชื่ออะไรนะ อ๋อรู้ละรู้ ชื่อบุญนั่นน่ะเหรอ ไม่เล่นใช่ไหม
ไม่เล่นไม่มีราคาอ่ะอ่ะ
ไม่เล่นฉันเก็บนะ
ไม่ไม่มีราคา
ไม่รู้ราคาไม่ใช่ไม่มีราคามีราคาสิ
อ่ะ อืม
<laughs> ทองคำไม่มีราคา
เอามีเอามีราคาทองราคาทองราคาทอง
มันมี
ของฉัน
เหรียญเหรียญทองอะไรหลวงพ่อจงหรือหลวงพ่ออะไรนั่นไง
ไม่มีหลวงพ่อเลย
อืม
มีที่ตอนนั้นซื้อจากสวนลุมมาเหรียญทอง
อ่ะชุดนี้ดูหมดแล้ว มา
ขายไปแล้วสองอันขายไปตั้งนานแล้วเขาก็มาตื้อซื้อไปขายไปแล้ว
อ่า
อ่านั่นน่ะดี
สองอัน
ผ้าอะไรครับ
เหรียญทอง
ทองคำสองอัน
หลวงพ่อจงหรือหลวงพ่ออะไร
ไม่นครปฐมอะไรนะ
ดังอันนั้นดัง
ดังดัง
ไม่เป็นไรแปลว่าแปลว่ามีคนดูไปแล้วไม่เป็นไรฮะ
เหรียญทอง
ไม่ศตวรรษไหนเราก็ไม่รู้
เนี่ยแกะไงเนี่ย
อันนั้นของเข็มขัด
อ๋อโอเค แอบลุ้นนะครับว่าจะมีของดี <coughs> แต่ว่าเจ๊ก็ให้คนอื่นดูหลายคนยังฮะ
ไม่เคยเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีเวลาฉันเพิ่งเกษียณไม่นานเองฉันไม่มีเวลา
ไม่เคยมีใครมา
อืม
พอเกษียณเรื่องมายุ่งกับพวกนี้ เธอไม่เอาภาพเธอมาให้เขาช่วยดูเหรอ
เดี๋ยวกันเอาทีละเรื่อง
ไม่เป็นไรทีละเรื่องครับเอาตรงนี้ก่อน
เอาทีละเรื่องทีละเรื่อง
<coughs> ผมเทใส่ฝากล่องนี้นะ
อ่า
ได้
อาจจะต้อง <coughs> จะได้เร็วหน่อยผมจะเริ่มเทเลยนะฮะ
อืมเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปไหนเหรอ
มีไปนะดูพระหลายที่ครับเดี๋ยวเข้าพันทิพย์งามวงวานนะฮะร้านผมอยู่ที่พันทิพย์งามวงวาน
เออจะให้ฉันไปฉันแบกไม่ไหว
เนี่ยตรงนี้แหละเดี๋ยวผมดูให้แล้วมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวดูให้หมดเลยฮะ ผมเทเนาะ
อืมเทเลย
แต่เดี๋ยวตอนเก็บทำไง
ก็ค่อยเก็บไม่เป็นไรอยู่ที่มือ
เหนื่อยทีไงเหนื่อยทีไงถึงบอกว่าฉันไม่ไหวไง
ไม่มาแล้วเดี๋ยวเจ๊ลองหยิบมาเยอะๆเลยก็ได้ครับเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวก่อนสิใจเย็นๆฉันรู้นะว่าคุณบอยอะเชิญยาก
ไม่เชิญยากเชิญง่ายครับถ้าถ้าเห็นแบบฟอร์มรู้เลยว่าจะได้ตังค์หรือไม่ได้ตังค์
ฉัน